ไม่แล้วป้ายพี่ป้ายใคร
พี่เอ็ดวินอย่ายิ้มแบบนี้ใจคอพี่ไม่ดีเลยครับ
ไอ้แบงค์
รีบจ๋าว่าไงเพื่อน
ไอ้แบงค์
ดีใจอ่ะดีใจ
แบงค์บอกแหวกแหวกได้ไหม
หัวหน้ากวงแล้ว
แหวกแหวกแหวกพ่อมึงสิไอ้ที่นี่อย่าบ้ากาม
ดีใจดีใจปกติ
ตาขวา
เอาสตรีมเม
อ๋อ
ใช่น่าจะชัด
อร์ดังมาแล้วก็ ทันอ่านไม่ทันตอนนี้จริงครับโหเขินเลยอะระดับคุณ
ไปไปได้แล้ว เปลี่ยนคน
Edwin
ติดใจเฮียอะไรโอ้ยติดใจ
เขิน
ยิ้มหวานๆพอจะทำให้สันดานเหี้ยๆอย่างพี่ได้ไหมจ๊ะ
คำคม เหมือนมีดกรีดตรงหัวใจหนูเลยอะ
ต้องไม่กี่ตะหัวใจซะด้วย
มนรักฟักทอง มนรักฟักทอง ไปกินข้าวอ้าวอ้าว
อย่าแบงอย่างนั้น
มันแผลพี่
แม่
Edwin ไม่ชอบหรอก สอง ตอนแรก ยูสไม่รู้ยูสไม่รู้
ทะเลละ
ยูสไม่รู้แผนยูสไม่รู้
ไปละ เดี๋ยวเปลี่ยนห้องไปห้องลอง โอ้โหย
โอ้โหยพี่แบงค์พี่แบงค์กด
ตามด้วยนะคะ
ช่องกูโดนแบนไม่ได้ไอ้เหี้ย โห
โอ้โห
โห งานตก
ก็บอก
ผมเพจเองงานมิลเลอร์
ตัวปลอมปะเนี่ยดีค่ะดีค่ะดี
โอ้โห
อะไร
อ่าใช่ใช่ใช่
ค่ะทุกคนจ๋า
คือไอ้ที่ก็มันก็เลยเสนอมาว่าจะจัด meeting อีก
พี่แบงค์พี่รู้ไหม
เออเวิร์กนะ
แต่จะจัดช่วงเป็นวันที่ช่วงคริสต์มาส
พี่รู้ไหมหนูแต่ว่าหนูชอบเวลาที่พี่เป็นนักพากย์เกมนะตอนที่พี่พากย์ตอนที่ตีฮอนอะหนูชอบมากเลย
หนูชอบรับป้าเก็บ พี่ก็ชอบหนู
ฟังกูอยู่ไหมเนี่ย
พี่ค่ะ
บ้ากามก่อนได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนผมไม่อยากแฉได้ไหม
พี่ก็ชอบหนู
บ้ากามก่อนได้ไหม
โอ้ย
ครับ เออ
ใช่
เพื่อนมันคุยด้วยพี่
ว่าไงเพื่อนเอาว่าไงนะเทน
เออไอ้เหี้ยเอ้ยบ้ากาม
แต่พี่
อะไรอะไร
ชิบหายเลย
ไอ้เพื่อนฟังกูฟังอยู่
ตื่นเต้นอ่ะโหเอาจริง
แม่งเอ้ย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนดิคุยอยู่กำลังคุยเรา
ว่าห้องไม่มีบอทนานมากเลย
ชอบอะไรกับคน
อยู่
ห้องไม่มีบอท
นี้อ่ะ
เขายังคุยอยู่
นานมากหยุดไลฟ์ไปเดือนนึง
ใจเย็นเดี๋ยวคุยกับเทนก่อนไอเทนว่าไง
ตัวปลอมตัวปลอมจริงเหรออะไรวะเนี่ย
ไอเทนว่าไง
อะไรนะ
เนี่ยจาก
ว่าไงจัดก่อนปีใหม่เออ
เรื่องเหมือนกัน
เนี่ยน่ารัก
จัดในเกมหมามอบรางวัลว่าใครได้รางวัลนู่นนี่นั่น
ค่ะ
อ่ะฮะ
บ้างแต่
พี่ไม่แข่งกันครับเรื่อง
อ่ะฮะ
ต้องมีข้อแม้ว่า
ในเกมโอเคค่ะ
อ่ะฮะ
มึงต้องมารับของรางวัลจริงๆที่คืองาน
โสด
เออ work อันนี้ work
ก็คือ
เห็นด้วย
บุกบุก
ไองานตอนจัดงานเราจะไม่เสียเวลาแจกของรางวัลเลยเข้าใจปะ
เอา ชื่อคุณเยอะนะ
อุ้ยแต่รอบนี้ถ้ามึงจัดกูว่าถล่มไอ้นี่เลยนะร้านแตกเลยนะเยอะขนาดนี้
ทุกคน ไม่เคยผ่านมาเจอหนูเลย
เยอะคนโคตรเยอะเลย
ใช่ไหม ได้เพจแล้วพี่ต้องกดอะไรได้ใจ กดหนูค่ะ
เอาเฮ้ยกด
เฮ้ย
ไอ้เฟิร์สคุยเล็ก
แมนสวัสดีนะคะคือ
เย็นแม่ แบงค์
ดูแต่ละคนในห้องรู้แล้ว
โน
ขอโทษรอพี่ไปละ5 ทีพี่มา
สวัสดีนะคะ
โอเค
งาม
แล้วว่าอยาวนิสัยจริงไม่ได้เลยเกม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮียกูไม่ได้เลย
โอ้โหดูแล้วเมียมึงจะคิดยังไงเฟิร์สไอ้เหี้ยคนอย่างนี้โอ้
ไหน ยิ้มหวานให้พี่ดูหน่อยสิ
เบาเบาเบาได้เบา
ยิ้มหวานให้ดู
อมกอมกมาจากไหนเยอะแยะอมก
หน่อย ครับ ยิ้มหวานให้ดูหน่อยครับ
ยังไงคือยังไงคือยังไง
ยิ้มหวานให้ดูหน่อยครับ
ไหนบอกมาสิว่าคืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเฟิร์สคนนี้เฟิร์สชอบเฟิร์สมาคุยที่
คืออีหยังวะไหน
ไอ้
งาน
ยิ้มหวานให้ดูหน่อยครับ
เฮียแล้วไม่ใช่
วันไปงาน Nimo ไอ้เฟิร์สคุยอยู่คนเดียวบอกให้ได้แหละเฮี้ยจริง
หวานพอไหมคะหวานพอไหมคะคุณแบงค์
ไม่ กูหลับ
อยากได้หวานแค่ไหนคะ
ไหนไหน อุ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยทำไมเยอะขนาด
หวาน ฝุดฝุด
โอ้ยเหี้ยเฟิร์สละลายถ้าจิ้มแก้มอย่างนี้
เนี้ย โงยโงยโงย
ไอ้เฟิร์สชอบไอ้เจอ งี้
No no no
เอาเอาเมียมาตามเป้าแบงค์
ขออีกที ขออีกที
ลงดับไม่ได้เรตติ้ง
ได้ไหม
no
สูงมากมาโมย
ครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยแซวอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แล้วกูตายเนี่ย
เบาได้เบา
เฟิร์สเดี๋ยวดูเลย
หวาน
เหี้ย
นี่มัน
ยิ้มให้ได้นานๆเอ้ย
ไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะพี่แบงค์
เป็กเรา
อะไรนะ
ไม่มีเป๊ก
เป็กเราโอ้โห
ยิ้มนานๆก็ได้นะคะถ้าเกิดยิ้มให้แบงค์
ทรงนี้ไม่ใช่เป๊กผม
แต่วันนั้นมึงคุยคนเดียวเลยมึง
ไม่ได้คุยเหี้ยเลยเลย
ไม่ได้ไม่ต้มไม่ต้ม
งานคืองาน
งานคืองาน
เอา mini heart ไปด้วย
นี่เอา mini heart ไปด้วย
โอ้ยยูนิคขอบคุณอีกหนึ่ง
เหรอ
กูเชื่อเขาเลยวะ
หัวใจครับ
ไม่มีจับมือไอ้เหี้ยใครจะไปจับกับมึง
พี่เติ้ลพี่เติ้ลพี่เติ้ลเบาได้เบาพี่เติ้ล
รีบเปลี่ยนเถอะ
ชอบอินเดียไหมแบบอินเดียอินเดียชอบไหม
No
ไม่ชอบอินเดีย
ลงมาลงมาอีก
พี่แบงค์เมียมา
พี่ไม่มีเมียน้องพี่โสด
พี่มีเมีย
พี่โสดน้องพูดอะไรให้เกียรติด้วย
แถมลูกด้วย
ลงมาดิลงมาอีกดิ
ไม่มีน้องพี่โสด
ลงมาอีก
นั่นมัน story ในเกมน้อง
ลงมาอีก
พี่โสดได้แค่ครึ่งเดือนเท่านั้นแหละ
มึงอย่าปากดีดิไอสัตว์กูเดี๋ยวกูโพสต์รูปมึงค่อยพูดอีกที
เย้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 
ชอบน้ำผึ้งไหมน้ำผึ้ง
เย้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 
น้ำผึ้งไหม
เหมือนเดิม
พี่ไปไหนวะกลุ่ม
ไม่ดีไม่
พี่จะไปเอาไอ้โดมกระชายไปเอาผ้า
ไม่เหรอไม่เหรอ
พี่ปอ
ว่า
เอามองอ่ะพี่เอามองไหมพี่
ไม่เล่นครับเดี๋ยวไปนอนแล้วเนี่ยเล่น
แบงค์
ผู้ชายไหม
ตัวเองเกมไม่ไปนอนแล้ว
ดูคนที่ใส่ชุดนักเรียนดิพี่แบงค์
ผู้ชายดูว่าผู้ชายผู้ชายอะไรนะ
ดูคนที่ใส่ชุดนักเรียนดิคนนั้นน่ะ
ที่ใส่ชุดนักเรียนไม่เอาเว้ยเฮียสั่นหลายลิตเตอร์เกินไปเดี๋ยวช่องกูโดนแบน
โอ้โห
เอาถ้าช่องพี่โดนแบนช่องเขาก็โดนก่อนพี่ดิถูกปะล่ะ
ไอ้เฮียของเขาไลฟ์สไตล์ของกู stream แล้วเขย่าซะขนาดนั้นไอ้เฮียเอ้ย
<laughs>
เขย่าไปเซียมซีเลยสัตว์ ไอ้เฮียเลขออกมาปะก็ไม่รู้
เดี๋ยวโดนแล้วอย่าเห็นแอบลง stream ไปดูนะ
เฮ้ยน้องมันไม่ใช่งั้นมันงานคืองานน้อง
ของงานคืองานเหรอลง
เออ
stream เข้าไปดูเหรอ
เออ
อันนึงอันนึงอันนึง
ชอบกระต่ายไหมกระต่ายกระต่าย
พี่ชอบกระต่ายเหรอครับ
เออกระต่ายไหมชอบกระต่ายไหมผู้ชายไหมดูเด็กผู้ชายไหม
โอ้ยเฮีย
เอาเผื่อมึงชอบดูว่า
ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีแล้ว
พี่ดีใจคนไหนดีวะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สั่น 30 ฝาลิตเตอร์30
จริงๆ
ฝาลิตเตอร์
เอาข้าวนี้ไปก่อนอ๋อ
โอ้ โห
บอกดิเรียกชื่อเบนซ์สิครับ
โอ้โหโอ้โห ไหน
กูอยาก
เรียก
ค่าสมทบให้
ฟังบ้างว่ะ
ชื่อแบงค์หน่อยครับ
หน่อย อีกนิดเดียวจะ200แล้วพี่ขา
สุดท้ายพี่ก็วนกลับมาเนี่ยพี่แบงค์
เฮ้ยน้อง
ยอดเลยวะ
ว่างๆดูกันเพลินดูกันเพลิน
โอ้ยเข้าห้องน้ำอีกแล้วกู
อ๋อพี่ชอบแบบว่าชุดมหาลัยเหรอ
เฮ้ย
ขอ 200ฟักทองได้ไหมคะ
สายชุดนักเรียน
ชอบแบบผูกดิบบี้เหรอ
เนี่ยคนดูตั้ง1,000นะ
กูบ้ากามเลยวะ
พี่แบงค์ลองส่งแล้วบอกค้างชื่อพี่แบงค์หน่อยค่ะดิ พี่แบงค์ลองดิ
ไหน
เนี่ยคนดูตั้ง1,000ขอ 200 ฟักทองเถอะให้หนูเถอะ
เนี่ยไม่มะม่วงหิมพานต์ของพี่
ไม่ปากดิพี่
ค้างชื่อแบงค์หน่อยครับ
ให้หนูเถอะนะ
เหี้ยจริงๆแล้วบอกกูโดนแบนส้นตีน
เดี๋ยว จัดให้
5 วิมันแป๊บเดียวมีทองยังค่ะ
เย็ดแม่แม่งใช้คำว่าคาง
มีใครสมทบไหม
บ้ากามพี่แบงค์ไงเฮีย
มาเนี่ยเพลง พี่จันให้หนูหน่อย
พี่แบงค์เพชรพี่ต้องเยอะก็ส่งดี
เพชรพ่อไงเหี้ยพลเอาเครื่องกูไปกดหมดแล้ว
จากก็คือเร็วนะ
ไอ้เหี้ยเพชรกูตอนแรกมี5,000
ใช่เหรอ
กว่ากูเติมไม่เต็มเลยแม่งกดซะไม่เหลือ
กดใส่ กดใส่ใครอ่ะ
เด็กเขา
และจะไม่ผิดหวังจริง
เด็กขาว <laughs> เด็กขาว
เด็กเขา
ๆไม่ผิดหวังจริงๆ
เติมใหม่เดี๋ยวเติมใหม่เดี๋ยว
ไม่เอาว่ะเหี้ยไม่เอาเราไปเปย์เขาไม่ได้เดี๋ยวเขาหาว่าเราแม่งแบบว่ามาแบบว่า
ลูกจิตเหรอบ้ากามเหรอ
ไม่มีเพชร
เออมาโรคจิตอะ
แต่มึงบ้ากามอยู่แล้วพี่
เออพี่ลูกพี่บากรรมอยู่อุ้ยหูยเฮีย
อือหืออื้อหืออื้อหืออื้อหือ
ชื่อ
มึงบอกสิว่ามึงไม่ได้บ้ากามพี่แบงค์
แป๊บนึงหนูอ่านไม่ทัน
เหี้ยเอ้ย ของกูขึ้นเลย
ลิงลมจะขึ้นเลยเหรอ
เออดิ เฮ้ยเขาเขียนหน้าด้วยคนนี้เขาเขียนหน้าด้วย
โอ้ยเฮียมันเหลือพื้นที่ตรงไหนพี่เขียน
รอกันต่อไปค่ะเบื่อมาก
สัตว์ เต็มหน้าเลยไอ้เฮีย
อาจารย์บอก
แดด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  คนนี้ยังไม่ได้ดูนี่หว่า
โนโน
ใจเย็น
อ้าวใส่
ใจเย็นไอ้สอง
ตาสีเทาไว้นะพี่ต้องรีใหม่รีใหม่คือไงวะเขาดู
อย่ากระโดดขึ้น
รีห้องพี่คืออะไรวะ รีห้องไงก็นี่ก็รีห้องแล้วดิผมก็ refresh หน้าจอแล้วเนี่ยมันก็ไม่เห็นมีอะไรเลยก็ refresh แล้วเนี่ย
มันจะมีคนใหม่ไง
คือไงอะ
ที่เฟิร์มดูเซียนนะ
ไปเกาหลีดิเกาหลีเกาหลีเกาหลี
เกาหลีก็ไอ้เหี้ยแล้วพูดกับมันรู้เรื่องไง
เพื่อนมันได้เก็บกดอะไอ้ปอ
เออยี่เฟิร์มดูเซียนนะ
เฮีย
เหี้ยเป็นบ้ากามบ้ากาม
แม่ไม่ว่ากามเออ
กูได้ยินอี
กามจัดเลย
ใช่ก็คือผมบอกไปแล้วเว้ยว่าอย่าเอานิสัยผมเล่นในเกมมาใช้ชีวิตจริง ผมมาเคยเจอมาแล้วว่าเอามาใช้มามึงเก็บกดอะเข้าใจเอามาเล่นอย่างนี้มันติดนิสัยแล้วเว้ยเรียบร้อย
เฮลโลเหรอ เย็ดแม่
Cộng
Hello
เรียบร้อย
23.412 điểm là
หายใจ เยี่ยมหมักกำมัม
อ๋อปากโคตรดีน่าเฮีย
sao á?
ล่องกับปั๊มกับปั๊มกันมา
Ờ, sắp tới em đang còn phải tập văn nghệ cho lớp ấy.
แม่งเอ้ยกูว่าคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกวันเนี้ย ไปดีกว่า ไม่มีนี่ refresh แล้วโอ้โหยังร่อนไม่เลิก ไอสัตว์ร่อนเป็นจานร่อนเลย กี่รอบร่อนเหมือนเดิม
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ ถ้าช้าๆร้องถูก
โอ้ยเนี่ยเป๊ะกูมเลยอย่างเงี้ยเป๊ะกูมอย่างเงี้ยเป๊ะกูม
การร้องโลก็หรอ
เดี๋ยวทำ
แล้ว
เป๊ะกูมเลย
ดูชุดนักเรียนดิ
พอแล้วน้องมันร่อนหนักเกินไปดิ
ดูดิลองให้ดูดิ
มันจะไม่ไหวอะดิ
โถ
โอ้โห ยัดฟัด โดนแบนแน่งานนี้ โอ้โห
กูเอง
ร่อนอย่างนี้ให้ตายเถอะ
ไม่กูรั่วเลยสัส
ให้ตายเถอะ สมโพธใครอยากดูไปดูเองเถอะกูไม่เอาละคนหนึ่ง กูว่ากูไม่รอด ถ้ากูดูกูไม่รอดยังไงกูก็ไม่รอด
แล้วอยากดูไหม
ไม่อยากดูพี่ไม่ดูน้องพี่แมวถ้าพี่จะได้ดูต้องเป็นความสมัครใจจากเขาสองคนเท่านั้น
ผมไม่ดู พี่แบงค์
แบงค์คิดไว้จะแต่งงานแล้วจะแต่งงานแล้วคิดไว้คิดไว้จะแต่งงานแล้วท่องไว้ในใจ
เออ มันก็เหมือนบวชแหละพี่มีกิเลสมาปนเสมอแหละ เออ
ใช่ปะ
เออ
อุ้ยนี่ใสๆเลย
ต้อง เวลาจะบวชก็ต้องมีมารผจญอย่างนี้แหละพี่แบงค์
สวัสดีครับ นี่ใสๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
เอาดิ
นี่สเปซก๊อปเลยถ้าอย่างนี้สเปซก๊อปอย่างเงี้ยเปก๊อปเลยเพื่อนผมเลย เปก๊อปเนี่ยเปก๊อปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเปก๊อปเลย
สายลูกครึ่งเหรอ
โอ้ยใจก๊อปเห็นแล้วขึ้น
สวัสดีค่ะเบน
พี่แบงค์เลิกบ้ากามไปแล้ววะ
แล้วมึงดูทำไอ้เหี้ยอะไรล่ะ
ก็ผมบ้ากามแบบพี่ไง
เฟิร์สค่ะ
ไอเด็กเวน
ซาเวเหรอสวัสดี
มาตอนไหนพี่แบงค์มาตอนไหนเนี่ยวันเนี้ย
เรียกพี่แบงค์ ได้ไหมครับ
แบงค์ค่ะ
ไม่ใช่เบอร์ไอสัตว์
กูเกลียดฟอฟันมึงว่ะพี่
โอ้ยพี่แบงค์ตอนนี้พี่ไปดูช่องนั้นดิเขาสายไม่หยุดเลยอะ
โอ้ยสั่นลิกเตอร์ยับเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
เดี๋ยวเออสายลิเตอร์ยับเลยพี่แบงค์ไปดูดิ
รอยเฮียอะไรอ่ะพี่แบงค์
ผมบอกให้พี่แบงค์ว่าตอนนี้6 ลิตรไม่พอ 8แล้วอ่ะ 8 ลิตร
พี่แบงค์เร็วไปดูดิตอนเนี้ย
พี่
แล้ว
จะมา 8ลิตรได้อะเร็วจริง
แบงค์ของจริง พี่แบงค์ของจริง
ไปดูดิ
ของจริง
ไม่เอาเดี๋ยวโดนแบนไอ้เหี้ย
ไม่ห้าม ไม่โดน
แล้ว
โอ้ยเย็นพ่อ
ไม่แต่งแล้วมั้งงานเงินอะ โอ้โหโอ้โห ไม่ตายเถอะแม่คุณเอ้ย
ว่าแล้ว
เกิดมามีกรรม เกิดมีกรรมนมแม่งนำหน้า ระยำระยำจริง
นี่คนจะ
แบงค์พี่ ทำแบบนั้นบ้างดิพี่แบงค์พี่ลองไปถ่ายบ้างดินะ
เออพี่
เดี๋ยวลองไม่ลอง
ลองเล่นดูดิ
เขาดิ
ร่อนเหรอ ร่อน
ร่อนกับเฟิร์สอ่ะพี่จับคู่ดิคู่เทพคู่เทพพี่เคยดูวะคู่เทพ
น้องพี่แบงค์ร่อนคนเดียวเลยเดี๋ยวพี่โชว์ดิเดี๋ยวดู
นี่เปิดด้วยเปิด
เว้ย
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวร่อนนะพี่ร่อนนะ
เดี๋ยว
พี่ร่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ร่อนปะพี่นั่งร่อนอยู่ปะ
เฮ้ยโชว์ขนด้วยดิโชว์ขนด้วยดิ
พี่บอกแล้วพี่ไม่อยากร่อนน้องเดี๋ยวเขาจะแบบว่าเฮ้ยมันแบบมันจะเสียวเกินไป
ขนเสน่ห์อ่ะ
ไปแล้วไอ้เหี้ยพี่แบงค์
บินเหรอ บินไงก็บินโถโชว์แบบนี้ไม่มีบินอ่ะบิน
บินเหรอ
บินไอ้เหี้ยไม่บินก็เหี้ยละบิน
อาจจะบินเพราะพี่ไปเปิดแล้วเขาก็ไอ้นั่นดูทีมงานดูอยู่
เออมันจะบินมันจะ เออมันน่าจะบินมันน่าจะบิน
ถ้าทีมงานดูอยู่
มันจะเสียวเกินไป
บินยังไงก็บินถ้าโชว์ขนาดนี้ไอ้เหี้ย
ไม่มันบินเพราะว่าช่องพี่ไปดูด้วยช่องพี่มีทีมงานคอยดูอยู่
ทีมงาน ใช่ใช่ ทีมงานดูอยู่ไปแล้วเว้ยไอ้นั่น
ใช่ครับช่องพี่มีทีมงานดูอยู่
โอ้พี่แบงค์ไม่น่าทำก็เลย
โอ้พี่แบงค์พี่ทำแบบนี้ทำไมวะเขา
เออ
เออพี่แบงค์แม่งโอ้โห
มาทำงานหาเงินพี่แบงค์ทำตัวแบบนี้ได้ไงวะเกินไปเปล่าวะไอ้เหี้ยพี่
โอ้โห
ไม่คิดซะว่าเขาก็เป็นโอกาสดีที่เขาได้เออได้เปิดช่อง
แบงค์ ได้พักผ่อนเหรอ
ไม่เขาได้เห็นกว้างกว่าเดิมไงเราเอาคนดูไปให้เขานะเว้ยถูกไหม
ไม่แต่เขาได้พักเอวใช่ป่ะเมื่อกี้เขาร่อนเหนื่อยแล้วไงถูกปะล่ะ
อืม
ใช่
เอวพักบ้างอะไรเงี้ย
จริงเหรอ อุ้ยเกินต้านห้องบิน
ดูเขาร่อน
พี่ก็
แล้วเหรอ
ซะ
ลองร่อนบ้างดิลองร่อนแบบเขาบ้างดิ
พี่กลับมาแล้วครับ
วันนี้แสดงว่าวันนี้เกินต้านใช่ไหมห้องเลยบิน
พี่ลองร่อนบ้างดิพี่แบงค์ลองดูดิ
พี่ชอบแบบนี้เลยด้วยเหรอพี่แบงค์ใช่ปะ
อุ้ยโถน้องอย่าใช้คำนั้นดีกว่าน้องใช้คำว่า
อยู่ก็ <laughs> พี่เอ็ดวินสวัสดีรอบ
เราเข้ามาดูเขาดีกว่า
ไม่พี่ชอบแบบนี้อยู่แล้วสไตล์
ค่ะ
เออสเปคพี่เลยอัน
พี่สเปคพี่อ่ะ
สวัสดีรอบเดียว
นี้คือสเปคพี่เลยเว้ย
พี่กลับมาแล้วครับ
พอแล
อันนี้สเปค
ไปไหนมา
้ว
พี่อยู่แล้ว
คะ ไปเที่ยวเล่น ไปเที่ยวเล่นใน
บอกเขาเป็นดัดฟันดิใช่เลยนะเว้ย
มึง
สเป
ไลฟ์
หุบปาก
คพี่เลยอ่ะ
สไตล์มาใช่ไหมคะสวัสดีค่ะทุกคน
ดิมึงหุบปากดิ
ก็พี่ชอบไหมอ่ะพี่ดัดฟัน
น้องสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
พี่แบงค์นี่คือสเปคพี่เลยเว้ยผมรู้เลยเว้ย
เฮ้ยน้องอย่างนี้อย่างนั้น
อาบอย่างเดียวยังไม่ดัดฟันเลยดิ
สวัสดีรอบเดียวพอแล้วค่ะโอเคค่ะ
ไหนยืนให้ดูหน่อย
เกินต้าน เกินต้านจัดจัด
นี่เดี๋ยวให้ตรงนี้ร่อนแทนเรียบร้อยโดนบินช่อง
สวัสดีค่ะ พี่แบงค์ ไปดูจานร่อนมา
เหี้ยเลยพี่อ่ะ
ว่าละ ว่าละ
แบงค์
ไหนยืนให้ดูหน่อย
แบงค์ แบงค์
อะไร
ปนน้ำยาอยู่ครับไอ้
บุหรี่ฟ้าสไปซ์ป่วยเฟิร์สอะเฟิร์สเอาน้ำยาบุหรี่ฟ้าสไปซ์มาดิ
ห้องบินเลยเหรอให้หนูยืนใช่ไหม
ปนมาด้วย
ให้หนูยืนเหรอ
ไหนยืน
พี่แบงค์เก้า
ให้ดูหน่อยอ่ะไหนยืนให้ดูหน่อยอ่ะ ไม่ใช่
นั่นวะ
กับ ให้ดู จะได้เห็นหุ่นไงเออสูงยาวเข่าดีไหมเออ
แป๊บหนึ่ง
หัวอยู่ข้างหลังเห็นปะน่ะ
เมื่อกี้คือนั่งแบบ
เฮ้ยไหนผัว ไม่ก็เฮียแล้วเอ้ยดีซีซัวพูด
ให้หนูยืน
เขามีแฟนไง
ลืมลูกลืมเมีย
แฟนเขาอยู่
สูงเท่าไหร่
ล่าสุดคือลืมลูก
ครับ
ลืมเมียแล้ว ทำไมอ่ะ ให้หนูยืนทำไมอ่ะ
อวบอย่างนี้อวบ
แล้วอวบแล้วมึงไม่ยุ่งเลยเขาหนักกว่า
เนี่ยยังแม่พี่แบงค์ด่ากูไอ้สัตว์
ผู้หญิงดีอย่าด่าผู้หญิงดี อย่าด่าผู้หญิง
วัน
พี่แบงค์ชอบเว้ยสเปค
ก็ไม่มีใครมา
พี่แบงค์ดูที่พี่